เอาละครับ เรากลับมาอยู่กับฮิริสกิแคสเตอร์นะครับ กลับมาอยู่กับ chapter ที่หกนะครับผม ไป เอ้ย ไม่ใช่ chapter ดิ story ที่หกนะครับ chapter ที่หนึ่ง มา เรายังจะคงปั๊มเพชรเหมือนเดิมนะครับผม แล้วผมก็ตัดมาตรงนี้เลยนะครับ มา มาต่อกันเลย อ่ะ มาถึงแล้วก็ เอ้า ไม่ไหวแล้ว ขอใช้หน่อย แป๊บเดียวเลือดเหลือ สองพันห้าร้อย แล้วครับ สงสัยผมต้องไป up skill อีกแล้ว แน่นอน เอ้า ชอบกันทำกันอย่างเงี้ย ผมก็จะเอาให้เต็มที่เลยนะผม อืม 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 ไม่ต้อง parry มันละ ตีมันอย่างเดียวเลย ครับ อืม แล้วก็ต้องใช้นี่ครับ เอานี่เราก็ใช้นี่ครับ โอ้ กวนตีนอะอืม ได้ของ ได้เพชร ได้แร่นะครับ เดี๋ยวต้องไป up skill นะครับผม งั้นผมเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป up skill นะครับ เล่นให้จบ story นี้เลยนะครับผม แล้วค่อยไป up skill งั้นเดี๋ยวมันจะช้า โอ้ยอืม นายนี้ครับ ตอนนี้อาจจะมีเสียงพัดลมเข้าแทรกนะ เพราะอยู่ตรงหน้าพัดลมเลย อืม ไม่ต้องแพรรี่แล้วฮะ ตีอย่างเดียวเลย เป็นความบังเอิญ ไม่ทันนะ มัวแต่เมอ เรียบร้อย แดงสิบเลยนะ ขอให้ได้สีเหลือง ขอให้ได้สี กรรม แมวก็ได้ ใจร้าย ลุงบันใจร้าย ลุงบันนี่คือใครอาจจะสงสัยนะ ลุงบันก็คือบันไดนะผม คนเป็นคนที่สร้างเกมนี้ขึ้นมานะครับ สร้าง ขอโทษทีนะที่เงียบไป <laughs> พอดีคิดคำพูดไม่ออกฮะ ครับเราก็จะโจมตีมันเลย เออ double เคอร์คูล่า โอ้โห ใช้ ห้าสิบสี่ วิในการผ่าน ยากมาก Skeleton Boss ไม่ไหวละ โอ้ โอ้ย เลือด เอาละครับ เรามาต่อเลยดีกว่า อืม จะฆ่าชีวิตคนอื่นอ่ะ มันคิดผิดแล้ว ที่มาเล่นกับโตะ ครับ นี่ก็น่าจะจบแล้วนะครับผม
มันไม่กินในช่วงภาวะ
แล้วผมเรามาต่อ จบ อันนี้น่าจะจบแล้วมั้ง หรือว่ามีต่อ ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเล่นเว้นนะครับผม อีเวนต์ อีเวนต์ อ่า Ordinal Scale นะครับ เป็น อี พี ที่ศูนย์นะครับผม คือจะเป็น เออ จบ
อ้าวอะไรอ่ะ
นะครับ เรามาต่อกันเลยนะฮะ โอ้ย ตียากอะ ถ้ามีเสียงแทรกแซงก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีอยู่ในบ้านหลายคนนะครับผม รำคาญมาก โอ้ย น่ารำคาญนะครับผม อืม ไปตายซะสัตว์นะครับ อาจจะมีคำหยาบหน่อยนะครับ นะครับผม แล้วก็มาต่อกันเลยนะครับ พอดีเมื่อกี้ข้ามตรงที่ อ่า เอ๊ะ ตีตี ชึบ น่าจะจบแล้วมั้ง ครับ เรามาต่อนะ โอ้ย ไม่ไหวแล้ว น่ารำคาญเป็นบ้า อ่า อันนี้น่าจะจบแล้วมั้งนะครับผม นะ น่าจะจบแล้วมั้งครับ ผมก็ไม่แน่ใจ ต้องรอดูอีกที น่าจะจบแล้ว ยัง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 ไม่จบ ครับ น่าจะ น่าจะเหลืออีกไม่กี่ chapter นะครับผม ถึงจะ เอ่อ ไปต่อได้ ทึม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 